ทีวีเครื่องนี้ใช้เป็นเวลานานนะครับ อายุยาวนานมากนะครับ ภาคจ่ายไฟในซีบวมหลายตัวนะครับนะ เห็นไหมครับเพื่อน ก็คงจะต้องโละซีพวกนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะดูต่อไป ถ้าเกิดว่าโละซีแล้วมันใช้งานได้ก็โอเคไปเลยนะครับ โอ้โห นานมากเลยนี่นะ นะครับ เจ๋วจริงๆนะครับ นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาซ่อมทีวียี่ห้อ TCL นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับตอนนี้ แกะเครื่องออกมาเห็นเป็นซีบวมนะครับ บวมแบบนี้เลยนะครับเพื่อน อ่า นะครับ ก็กะว่าจะเปลี่ยนซี ตัวมันบวมออกก่อนนะครับนะ ไฟก็ไม่คงไม่ต้องวัดนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัดแล้วมันคงเพี้ยนแน่ๆนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องถอดภาคจ่ายไฟมันออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนซีมันนะครับนะ นี่เลย โอ้ย ยังขันน็อตไม่หมดนะครับ คลิปวิดีโอทำได้ไม่ยาวนะครับ ช่วงนี้เพื่อนสอบถามมา โอ้ยทำไมไม่ค่อยละเอียดเลยนะครับ มันเวลามันมีจำกัดนะครับนะ เวลามีจำกัดมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวมาเปลี่ยนซีกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เครื่องก็ทำงานได้เลยนะเพื่อนนะ ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากเปลี่ยนซีเลยนี่นะ นะครับ ก็เลยขันน็อตกลับคืนเข้าไปแล้วล่ะที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ลองภาพให้เพื่อนดูนะ คลิปนี้กระชับสั้นใจความได้ใจความสุดยอด นี่ไงก็เป็นภาพออกมาแล้วก็จอก็เป็นเส้นด้วย <laughs> ครับเห็นไหมสุดยอดแล้ว นะครับ TCL เครื่องนี้ก็จบไปได้ด้วยดีแล้วนะครับนะ แค่เปลี่ยนสีก็แจ๋วแล้วนะครับเพื่อน มันแจ๋วจริงๆนะเนี่ย เออ ถ้าจอไม่เป็นเส้นจอไม่เสียเป็นเส้นเนี่ยก็แจ๋วเลยนี่นะ มีอะไรหลุดหลวมหรือเปล่าเนี่ยวะ <laughs> โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปแล้วนะครับนะ ภาพมันออกมาแล้วนะครับ ไปก่อนดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นอะไรยังไม่ได้บอกเลยนี่นะ เอ้ยไม่ต้องบอกหรอก <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไป สวัสดีครับ อ่า สบายเลยเพื่อนจะได้ดูคลิปนี้จนจบนะนี่นะ สวัสดีครับ